สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็มาพบกันนะครับกับผมเก่งพรพ่อโสธรนะครับ ผมก็จะมาพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับนะมาชมมาส่องพระนะครับมาพูดคุยกันเรื่องพระนะครับ กันเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้นะครับเนาะก็มาชมมาส่องมาพูดคุยกันนะครับ เป็นสิ่งที่นะครับ ผมสงสัยอีกอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็ มาพูดคุยกันนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับว่านะครับ พระเนื้อเมฆพัตรนะครับของหลวงปู่บุญนะครับ เป็นพระโรงงานสร้างจริงไหมนะครับผม ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมละกันนะครับนะก็เลยมาเล่าสู่เพื่อนๆพี่ๆฟังนะครับผม นะครับ ก็นะครับก่อนอื่นนะครับเนาะพระเนื้อเมฆพัตรหลวงปู่บุญนะครับเนาะ พระ นะครับ พระพิมพ์นี้นะครับเนาะพระปิดตานะครับเนาะหลังยันนะครับ ปิดตาหลังยันนะครับแล้วก็กลีบบัวพิมพ์ต่างๆนะครับ นะครับ เป็นพระแท้นะเพื่อนๆพี่นะครับมีหนังสือรองรับนะครับ มีหนังสือวัดรองรับนะครับเนาะ หนังสือวัดรองรับนะครับหนังสือวัดนะครับ เขียนเมื่อปี2528นะครับนะให้ทำบุญที่วัดนะครับ ก็เป็นของอาจารย์สุทนศรีหิรันนะครับเนาะก็ท่าน ก็รวบรวมข้อมูลนะครับของ คนข้างวัดนะครับศิษย์ใกล้ชิดนะครับที่มีพระพวกเนื้อเมฆพัตรพิมพ์ต่างๆนะครับ ก็จะเป็นนะครับปิดตานะครับนะปิดตากีบบัวนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไว้ให้ดูนะเพื่อนๆพี่นะครับขึ้นรูปไว้คร่าวๆไว้ให้ดูนะครับ ก็เป็นปิดตากีบบัวต่างๆนะครับ ก็เป็นพระแท้นะเพื่อนๆพี่นะครับออกบัตรได้ครับแต่ครับนะครับ ราคาไม่ค่อยแพงนะครับเพราะอะไรครับ เขาว่ากันว่านะครับเนาะเป็นพระโรงงานนะเพื่อนๆพี่เป็นพระโรงงานคล้ายๆ เป็น ผมสีหน้าของหลวงพ่ออีนะครับนะ เป็นพระโรงงานครับมันเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆพี่นะครับแต่มันก็เลยทำให้ผมสงสัยว่านะครับ เป็นพระโรงงานจริงๆไหมนะครับเนาะนะครับก็มาในแนวนี้ดีกว่านะเพื่อนๆพี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาลงกล้องส่องกันนะเพื่อนๆพี่นะครับ เนี่ยไอ้คำที่ผมสงสัยนะครับก็ก่อนอื่นนะเพื่อนๆพี่นะครับก่อนอื่นนะครับ คือในหนังสือเขาเขียนจริงนะเพื่อนๆพี่ก็มีพระพิมพ์นั้นพิมพ์นี้นะครับแต่เขาไม่ได้บอกว่ามาโรงงานสร้างนะเพื่อนๆพี่นะครับ แต่เขาให้แง่คิดครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับเขาให้แง่คิดมาข้อหนึ่งนะครับว่านะครับหลวงปู่บุญกับหลวงปู่นาคนะครับ ท่านเป็นมีความสนิทสนมกันนะครับนะท่านมีความสนิทสนมนะครับเป็นนับถือนะครับ เป็นสหธรรมิกนะครับผม เพราะความที่หลวงปู่นาคท่านแก่พรรษากว่านะครับเนาะและอีกอย่างครับเพื่อนๆพี่นะครับท่านก็อยู่จังหวัดนครปฐมเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ได้ไกลกันนะครับผม ก็เขาพูดกันประมาณว่านะครับ คือหลวงปู่นาคอ่ะเปรียบเป็นเจ้าตำรับอาจารย์ใหญ่แห่งเหนือเมฆพัดนะครับ ดังนั้นนะเพื่อนๆพี่ก็ต้องมีการนะครับ การแลกวิชานะครับการรับสูตรมานะครับมาสร้างมาทำนะครับ มันก็ไม่แปลกใช่ไหมครับถ้าท่านจะสร้างเองนะครับเพราะมีที่มาครับท่านมีที่เรียนนะครับผม ก็เหมือนพระนะครับหลวงปู่บุญพิมพ์ป้อมใหญ่พิมพ์ป้อมเล็กนะครับท่านก็แลกวิชามาจากพระสังฆราชแพรครับนะครับ ท่านก็มาหล่อที่วัดกลางบางแก้วนะครับก็ไม่เห็นว่าจะเป็นพระโรงงานแล้วครับนะครับเกจินะครับยุคเก่าๆท่านใฝ่รู้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ก็เลยงงว่าทำไมถึงไม่บอกคนว่า ทำไมถึงไปบอกของท่านว่าเป็นพระโรงงานนะครับทั้งๆที่ท่านก็มีครูอาจารย์นะครับที่เขาทำทางด้านนี้มานะครับและอีกอย่างนะเพื่อนๆพี่ที่ผมนะครับ จะมาเล่าให้เพื่อนๆพี่ๆฟังนะครับก็คือนะครับ มันจะมีนะครับเนาะ เบญจนะครับพระเบญจพวกเนื้อเมฆพัดนะครับนะมี5เบญจเบญจก็คือ5นะครับแล้วเพื่อนๆพี่ๆดูชื่อนะครับเนาะ ก็1อย่างที่บอกไปนะครับปูนาควัดห้วยจระเข้นะครับ2พระทาพระเนียงแตกครับ3ปู่จันทร์วัดบ้านยางนะครับ3พ่อป้องวัดหลุมดินนะครับ4นะครับ3ปู่จันทร์บ้านยางนะครับ4พ่อป้องหลุมดินนะครับ5พ่อชมวัดบางป่านะครับ เพื่อนๆพี่ๆครับดูนะครับนะ5เกจินี้นะครับ ท่านอยู่ในยุคเดียวกับหลวงปู่บุญนะครับบางองค์อยู่หลังหลวงปู่บุญอีกครับนะครับ หลวงปู่บุญท่านมรณภาพปี247กว่าครับ นะครับ247กว่านะครับเนี่ยท่านทันหมดนะครับนะทันยุคปู่นาคทันยุคหลวงพ่อทาปู่จันทร์พ่อป้องหลวงพ่อชมนะครับ ท่านทันยุคหมดนะครับนะ ท่านอยู่ในยุคเดียวกันครับทำไมถึง5เกจิถึงไม่ว่าถึงไม่มีใครว่าเป็นพระโรงงานบ้างล่ะครับ นะครับ ก็ผมว่านะครับในความคิดผมนะคือหนังสือเขียนเมื่อปี2528นะครับนะคือรวบรวมเพิ่งจะมาตีแผ่ข้อมูลนะครับ แล้วตอนนี้นะครับเพื่อนๆพี่นะครับคือพระ เบญจ5คือ5องค์ที่ผมพูดเนี่ย คือเล่นกันมานานนมแล้วไงครับคือของไม่มีในสนามเลยนะครับแล้วตอนนี้นะครับ พอหนังสือมารองรับว่าพระพวกนี้เป็นของหลวงปู่บุญนะครับ ด้วยความที่เขาเพิ่งมาเล่นแล้วของมันแบบมันเยอะนะเพื่อนๆพี่ ก็จะไปเปรียบเทียบกันเป็นนี่ครับ เหมือนของหลวงพ่ออีนะครับที่ยังเยอะอยู่นะครับก็ตียัดกันว่าเป็นพระโรงงานนะครับเพราะเขาเพิ่งจะมาเล่นเพราะหนังสือเพิ่งจะมาออกเมื่อปี28ไงครับ นะครับ แต่ ลืมไปว่าท่านอยู่ในเกจิยุคเบญจนะครับท่านอยู่ยุคเดียวกันนะครับ แล้วพ่อทานะครับ แล้วเพื่อนๆพี่ดูปู่นาคพ่อทาปู่จันทร์พ่อป้องพ่อชมนะครับ นี่ครับนครปฐมกับราชบุรีหมดเลยครับท่านอยู่ละแวกเดียวกันนะครับปู่บุญก็อยู่นครปฐมนะครับ แปลกครับ แต่พ่ออีไปชลบุรีเลยไปไกลแยกไปไกลเลยนะครับ น่าอยู่นครปฐมอยู่ราชบุรีนะครับแต่ว่าพระหลวงปู่บุญ เป็นพระโรงงานสร้างแปลกดีนะเพื่อนๆพี่ทั้งที่ท่านก็มีแลกวิชากับหลวงปู่นาคนะครับวัดห้วยจระเข้หลวงพ่อทาพะเนียงแตกนะครับ พ่อทานะครับท่านอยู่ใน10เกจิที่มีพลังจิตสูงสุดนะครับปู่บุญท่านก็อยู่ครับนะครับท่านก็ติด1ใน10นะครับ ท่านเป็นเกจิยุค2450นะฮะ2451นะเพื่อนๆพี่นะครับ แล้วคนไปว่าของท่าน เป็นพระโรงงานนะครับ เพราะอะไรครับเพราะของท่านเยอะเหรอ นะครับเห็นของท่านแบบมันเกลื่อนกาดมันไม่มีแบบเพราะหนังสือเพิ่งจะออกปี28อ่ะเพื่อนๆพี่นะครับก็ว่าเป็นพระโรงงานนะครับ ผมว่ามันไม่ใช่นะเพื่อนๆพี่นะครับ เพราะห้าเบญจ ท่านก็อยู่ยุคในยุคเดียวกันนะครับผมไม่เห็นว่ามีใครว่าหลวงปู่นาคพระโรงงานล่ะครับหลวงพ่อทาพระโรงงานนะ ปู่จันทร์บ้านยางพระโรงงานพ่อป้องหลุมดินพระโรงงานพ่อชมวัดบางปานะเป็นพระโรงงานนะครับ ทั้งที่พ่อชมบางปานะครับนะคือมรณภาพหลังหลวงปู่บุญอีกนะหลวงพ่อป้องก็หลังนะครับนะแต่ปู่จันทร์พ่อทาปู่นาคนี่จะยุคเดียวกันแต่ปู่นาคนี่ก่อนเลยนะครับนะสององค์นี้ยุคเดียวกันพ่อทากับปู่จันทร์นะครับจะยุคกับหลวงปู่บุญเลยนะครับนะ ผมก็เลยแบบเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมสงสัยนะเพื่อนๆพี่นะก็เลยมาเล่าให้เพื่อนๆพี่ฟังนะครับนะ ว่าทำไมถึงไปว่าของท่านเป็นพระโรงงานนะครับทั้งที่ละแวกนครปฐมกับราชบุรีนะครับก็มีเกจิเบญจเขาสร้างกันทางนี้เพื่อนๆพี่ๆนะครับแล้วท่านเป็นเพื่อนเป็นสหธรรมิกกับพ่อทานะครับปู่จันทร์ นะครับไปแลกเปลี่ยนวิชากันนะครับนะ พูดตรงๆก็เหมือนเห็นเพื่อนสร้างนะครับนะ แล้วเราจะไม่ลองสร้างเหรอนะครับด้วยความที่เราก็มี แล้วการเสก เนื้อเมฆพัดไม่ใช่ธรรมดานะเล่นแร่แปรธาตุนะครับมันเป็นความสนุกอย่างหนึ่งนะครับ มันต้องทำหลายอย่างมันต้องมีวิชากำกับด้วยนะครับเพื่อนพี่นะครับถึงจะทำได้นะครับ นะครับมันก็เป็นอย่างนี้นะครับ ที่ผมสงสัยนะครับก็เลยมาเล่าให้เพื่อนๆพี่ฟังนะครับ แล้วนะครับหลักการของพระโรงงานอีกอย่างหนึ่งที่ผม อยากจะเล่าให้ฟังนะเพื่อนๆพี่นะครับพระโรงงานนะครับก็เหมือนหลวงพ่ออีนะครับนะ พระโรงงานนะครับ ต้องเป็นพิมพ์คล้ายๆกันและมีสร้างหลายๆวัดใช่ไหมครับเนี่ยผมสีหน้าหลวงพ่ออีนะครับมีสร้างคล้ายๆกันประมาณ 3-4 วัดนะเพื่อนๆพี่นะครับทางใต้นะครับ หลาย เนี่ย มีสร้างหลายที่นะครับ ก็เลยทำให้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีของดีเป็นของดีที่ราคายังไม่แรงนะครับเนาะเก่าแท้นะครับราคายังไม่แรงนะครับ เพราะเป็นพระโรงงานไงครับนะครับ มีสร้างหลายที่นะครับมันก็เลยเจาะจงที่ยากนะครับถ้าเปรียบเทียบก็ในยุคหลังก็เป็นพระศิวลีพิมพ์มีย่ามนะเป็นพี่นะครับที่มีสร้างหลายวัดนะครับเพราะโรงงานพวกพิมพ์นางกวักต่างๆนะครับ ก็แท้แต่ก็สร้างหลายวัดเหมือนกันครับมันต้องมีหลายวัดนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เนี่ยเขาถึงเป็นพระโรงงานนะเพื่อนๆพี่นะครับแล้วพิมพ์เนี้ยเพื่อนๆพี่มีเห็นที่ไหนครับก็มีแค่วัดกลางบางแก้วนะครับที่เล่นกันพวกกีบงกีบัวนะครับผมก็ไม่เห็นมีโผล่มาจากที่อื่นที่ไหนเลยนะครับ ก็เล่นกันอาจเจอพิมพ์นี้ก็เอาหลวงปู่บุญนะครับ วัดกลางบางแก้วนะครับ แล้วมันมีเหตุและผลนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะ นะครับ พระเมฆพัตรทำไมต้องจ้างโรงงานนะครับ เขายุคสงครามอินโดจีนครับเพื่อนๆพี่นะครับ พระพิมพ์นี้นะครับสร้างราวๆ2480นะครับ นะครับเป็นยุคสงครามอินโดจีนนะครับนะต้องใช้ความเร็วนะครับ เอา มาเยอะๆนะครับแล้วก็มาเสกแล้วก็แจกให้ ประชาชนไว้คุ้มครองคุ้มตัวนะครับนะ เขามีสงครามอินโดจีนนะครับแล้วปู่บุญท่านมรณภาพปี247กว่าครับมันก่อนอินโดจีนตั้งนานนะครับ และท่าน จะจ้างโรงงานทำเพื่ออะไรครับนะครับ ผมก็เลย เป็นสิ่งที่ผมสงสัยนะเพื่อนๆพี่นะครับก็มาเล่าสู่กันฟังนะเพื่อนๆพี่นะครับ แล้วเพื่อนๆพี่ดูนะครับเนาะ เนี่ย เห็นไหมครับความเก่าของเมฆพัตรนะครับเนาะ แล้วบางคนก็บอกเป็นพระโรงงานเป็นพระโรงงานเพราะเห็นเยอะนะครับเกลื่อนนะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ มีเก๊นะเพื่อนๆพี่นะครับในสนามนะครับแต่เนื้อหาเขาไม่ใช่เขาไม่เก่านะเขาไม่ถึงยุคเพื่อนๆพี่นะครับ เป็นพระที่ เก๊เยอะด้วยครับนะครับเนี่ย นะครับเนี่ยก็ดูเก่าไว้ถึงยุคอ่ะเพื่อนๆพี่นะครับนะความเหี่ยวความยุบความย่นเห็นไหมครับเนี่ย เพื่อนๆพี่เดี๋ยวลงกล้องสองนะครับ นี่นะครับ เนี่ยเพื่อนๆพี่ดูนะครับนะผิวสัมผัสนะครับแล้วก็เนี่ยตามร่องเห็นไหมครับเนี่ยตามร่องเขาก็เหี่ยวนะครับนะ เขาต้องเหี่ยวต้องย่นนะครับนะ ความเก่าของเขาครับแล้วก็นะครับ ผ้าพวกนี้เพื่อนๆพี่เห็นไหมครับนะคราบตะกันต่างๆนี่ครับมันบ่งบอกถึงความเก่านะครับ พระพวกนี้พระเมฆพัตรก็เหมือนพระหล่อชนิดหนึ่งนะครับเนี่ยดูตะไบให้เก่านะครับผิวกลับมันก็แทบจะจบละเพื่อนๆพี่นะครับ บางคนไม่เห็นภาพนะครับนี่มาเลยมา นี่เก๊นะ สไตล์ผมนะครับเนาะต้องเห็นกันไปเลยนะครับนี่ เก๊เพื่อนๆพี่ดูก่อนอื่นดูความตึงก่อนเลยนะครับผิวสัมผัสเห็นไหมครับ นี่ เดี๋ยวผมซูมนะพี่ นี่ครับ เห็นไหมครับนะ ความตึงตามผิวนะครับเพื่อนๆไปดูซอกเห็นไหมครับเนี่ยเหี่ยวนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยเหี่ยวแล้วเพื่อนพี่ดูนะครับ อันนี้เก๊หลวงพ่อป้องวัดหลุมดินนะครับที่ผมบอกว่าเบญจานั่นแหละครับนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยมันก็แค่นี้เพื่อนๆพี่ๆนะครับเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ เห็นไหมครับนี่ ดูความตึงในขอบนะครับเนาะมันไม่มีความเหี่ยวนะครับ เห็นไหมครับมันจะตึงนะครับมันจะคมนะครับมันไม่มีความยุบตัวนะครับ เอาไปไหนแล้ววะ <laughs> อยู่นี่นะครับ เห็นไหมครับดูพื้นสัมผัสนะเพื่อนๆพี่นะครับเห็นไหมครับ จะมีตะกันเห็นไหมครับ จะมีความเหี่ยวนะครับการเซตตัวของโลหะนะครับ นี่ครับ นี่ครับ โลหะเขาก็มีความเซ็ตตัวนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับเขามีการยุบการมีการเสื่อมนะครับ เห็นไหมครับดูในซอกนี่ ดูด้านหน้าดีกว่านะ จะมีซอกให้ดูหน่อยนะครับนี่ดูในร่องแขนนะเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยดูตรงพุงเห็นไหมครับเนี่ย การเหี่ยวนะครับเนี่ยเพื่อนพี่ดูในร่องเห็นไหมครับมันไม่มีการเหี่ยวนะครับของเก๊นะเพื่อนพี่ นี่ครับดูใต้แขนนะเห็นไหมครับ มันจะเรียบไปเลยนะครับแล้วก็ผิวสัมผัสเห็นไหมครับจะเรียบนะครับ นี่ครับดูตรงมือตรงหน้าเลยนะเห็นไหมครับเนี่ยนะครับเนี่ยครับ เมฆพัดนะครับนะ แล้วเมฆพัดอีกอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ การไอ้นี่อีกอย่างการดูอย่างนะเพื่อนๆพี่นะครับเมฆพัดต้องไม่แตกต้องไม่ลานนะเพื่อนๆพี่ๆนะครับไอ้ที่ว่าแบบ แตกลานมาอย่างนี้นะครับเนาะนะครับไม่ดีนะน่ากลัวนะเพื่อนๆพี่นะครับ เมฆพัดนะเขาหุง เขาทำนานนะเพื่อนๆพี่เขาเคี่ยวนานนะครับนะ เวลาหล่นมันแตกจริงนะเพื่อนๆพี่แต่มันไม่แตกแบบลานๆวิ่งเข้าไปนะครับเนาะ มันไม่แตกลานๆแบบวิ่งเข้าไปนะเพื่อนๆพี่นะครับมันจะไม่แตกแบบล้าวอ่ะเพื่อนๆพี่นะครับมันแตกคือมันหลุดไปเลย หลุดไปทั้งติ่งเลยสมมุติตรงนี้แตกนะครับมันก็หลุดเป็นติ่งไปเลยนะครับแล้วมันเนื้อมันก็จะเรียบๆนะครับมันไม่แตกแบบว่าล้าวเหมือนแก้วอ่ะเพื่อนๆพี่นะครับ มันจะแตกคือเขาไม่แข็งแรงจริงเขาร่วงเขาแตกแต่เขาแตกหลุดนะครับเขาไม่แตกแบบล้าวๆนะครับเพื่อนๆพี่ เพราะเขาหุงนานนะครับมันเหนียวมันมีความเหนียวพอสมควรนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ผมก็เลยงงว่าอ้าวทำไม เห็นของท่านแบบ เห็นของท่านเยอะเหรออะไรก็เยอะสิครับก็ของท่านหนังสือเพิ่งจะมารองรับเมื่อปี28นะครับ เบญจาเขาสร้างเขาเล่นกันมาตั้งแต่ยุคนู้นนะครับเนาะ ก็หนังสือเขาเพิ่งออกมาเมื่อปี28นะครับโดยอาจารย์สุทนศรีหิรันนะครับเนาะ นะครับแล้วพอหนังสือออกมาก็เห็นของท่านก็คนเขาไม่รู้นะมันไม่มีคนเล่นมันก็เกลื่อนสนามนะครับก็ไปตีว่าเห็นเนื้อเมฆพัดของหลวงปู่อี ของปู่อีเยอะนะครับเกลื่อนสนามนะครับนะก็อย่างที่ว่าของปู่อีท่านเป็นพระโรงงานนะครับเนาะเกลื่อนสนาม ก็เลยยัดอันนี้ไป เป็นพระโรงงานเหมือนกันมันไม่ใช่นะเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เบญจนะครับอย่างที่บอกนะครับเบญจพระเนื้อเมฆพัดก็พระอยู่ในยุคท่านหมดนะครับนะครับแล้วท่านถ้าหลวงปู่บุญท่านสร้างมาโดยที่ท่านไม่มีครูอาจารย์นะครับ ไม่มีเพื่อนที่สร้างนะครับก็หลวงปู่นาคก็อาจารย์ท่านนะครับเนาะเป็นแลกเปลี่ยนวิชากันหลวงพ่อทาก็สามิกท่านก็เพื่อนท่านนะครับ ปู่จันทร์พ่อป้องพ่อชมก็นู่นนะ จังหวัดนครปฐมจังหวัดราชบุรีก็ใกล้ๆกันติดๆกันนะเพื่อนๆพี่ถ้าท่านก็หลวงปู่บุญท่านก็อยู่นครปฐม นะครับผมงงว่าห้าเบญจไม่เห็นมีใครว่าพระโรงงานนะครับ แต่ไปว่าหลวงปู่บุญเป็นพระโรงงานนะครับผมก็เลยแบบเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมสงสัยนะเพื่อนๆพี่นะครับเขามาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็ดีครับเนาะเขาว่าเป็นพระโรงงานก็เพื่อนๆพี่ๆที่ใช้พุทธคุณนะครับเนาะ ก็จะได้เป็น ใช้พระที่นะครับ ที่ไม่แพงแล้วกันนะใช้ของดีที่ไม่แพงนะครับนะครับแต่นะครับต้องดูนะเพื่อนๆพี่ดูให้เก่านะครับดูให้เก่านะครับนะไม่ใช่แบบ นี่ครับสนามมีเก๊นะเพื่อนๆพี่ๆนะครับจะเป็นกลีบบัวจะเป็นเนื้อตึงๆอย่างนี้เลยนะเพื่อนๆพี่ๆในร่องก็ไม่มีความเหี่ยวอะไรเลยนะครับนะ อันนี้เก๊จะเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆพี่แต่เป็นพิมพ์อย่างนี้นะครับนะ ก็แท้ก็ดูนะครับนะ นี่นะอย่างที่บอกนะ นี่ครับเหี่ยวนะครับเนาะแล้วก็ในร่อง เห็นไหมครับต้องมีการ เหี่ยวยุบย่นนะครับเนาะการเซตตัวของโลหะนะครับนี่ครับ คราบตะกันต่างๆนี่ครับเนาะมันบ่งบอกถึงความเก่าครับน้องพี่นะครับ นี่ครับ แล้วก็นะครับตะไบต้องเก่านะน้องพี่นะครับนี่ครับ นี่นะครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะครับเนาะที่รับชมกันจนจบนะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องให้ผมกันด้วยนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ